สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะฮะวันนี้ท่านอยู่กับช่อง TRACTOR LOVER Channel นะฮะ ช่องของคนรักรถไถนะครับ วันนี้อยู่กับตัวยันม่านะครับ ยันม่า YM357A Dry Fuel Special นะฮะ ตัวนี้นะฮะพิเศษสุดนะฮะกับการรับประกันเครื่องยนต์ถึง 1 ถึง 10 ปีเต็มนะฮะ หรือ 5,000 ชั่วโมง แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะฮะมากับระบบพิเศษนะฮะ Smart Assist นะฮะ ทำงานอยู่ที่ไหน ทำงานได้กี่ไร่นะฮะ ทำงานกี่ชั่วโมงสามารถบอกได้หมดนะฮะ ในตัวของระบบ Smart Assist นะฮะเจ้าของรถไถเนี่ยไม่ต้อง ไปดูรถเลยนะฮะสามารถอยู่ที่บ้านแล้วก็รู้ได้เลยว่าคนขับทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะฮะแปลงนาที่เราไถกี่ไร่ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะมาดูที่ข้อมูลจำเพาะนะฮะ ข้อมูลเฉพาะของรถนะฮะ เป็นรุ่น YM357A กำลังเครื่องยนต์นะฮะ ตรงตามรุ่นเลย57แรงม้า นะครับน้ำหนักของตัวรถก็อยู่ที่ 1.9 นะฮะตัน นี่ มาดู ระบบขับเคลื่อนนะฮะ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง นะครับคลัตช์ก็เป็นชนิดแห้งแผ่นเดียว นะครับพวงมาลัยก็ power นะฮะแบบสมบูรณ์แบบเลยนะฮะ ระบบเบรกก็จะเป็นระบบแบบกลไกนะฮะก็จะเป็นแผ่นเบรก แบบเปียกแช่ในน้ำมันนะฮะ เกียร์เป็นทิศทางก็จะเป็นเกียร์แบบ synchromesh นะฮะเกียร์หลักก็เป็น synchromesh นะฮะ มาดูนะครับ รอบๆตัวรถนะเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆตัวรถเลย สักหนึ่งรอบนะดูไฟหน้าที่โฉบเฉี่ยว นะครับ นี่แบบโปรเจคเตอร์นะฮะ สว่างมากๆนะฮะตอนกลางคืนผมลองวิ่ง ตอนกลางคืนดูเนี่ยโอ้โห สว่างกว่าไฟรถยนต์นะฮะ เป็นจุดเด่นของเขาเลย มาดูด้านหลัง นะครับ ดู ชุดอุปกรณ์ต่อพ่วง3จุดนะฮะ แขนกลางแขนข้างทั้งสองนะฮะแขนยกนะฮะก็ค่อนข้างใหญ่ นะฮะตัว PTO นะครับ ครบหนึ่งรอบแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวรถนะครับผม ครับเริ่มจากทางด้านขวาของตัวรถนะฮะเข้าไปเลยเข้าไปดูใกล้ๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะฮะก้านวัดนะฮะระดับ น้ำมันเครื่องนะฮะ ค่อนข้างที่จะ ดูแลบำรุงรักษาง่ายนะฮะไม่เถอะทะไม่เกะกะนะครับ ตรวจสอบง่าย เข้ามาทางนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นกองโซล่านะฮะค่อนข้างยาว กองยาวก็จะได้เปรียบนะฮะในส่วนของการดักกักเก็บนะฮะสิ่งสกปรกต่างๆได้ดีนะกว่ากองสั้น นะครับ มาทางนี้นะฮะก็จะเป็นระบบ ปั๊มนะฮะไม่ใช่ปั๊มเรียนนะฮะเป็นปั๊มที่เป็นแบบวงกลมแบบนี้นะฮะ มันจะเป็นจุดเติมน้ำมันเครื่องนะครับ กรองอากาศนะฮะข้างในก็จะเป็นแบบ2ชนิดก็คือกรองอากาศตัวนอกกรองอากาศตัวในนะครับ ก็จะเป็นพัดลม ตัวหม้อน้ำ นะฮะค่อนข้างโล่งแล้วก็ดูแลบำรุงรักษาง่ายนะฮะ ก็จะเป็นฝากระโปรงแบบโชคนะฮะแล้วก็จะมีตัว ดึงฝากระโปรงนะฮะตัวดึงฝากระโปรง สังเกตได้ว่าตัว ยันม่านะครับเขาจะ ให้เราเปิดฝากระโปรงแบบสูงมากนะฮะดูนะฮะ ไม่มีรถรุ่นไหนทำแบบนี้เลยนะฮะ ค่อนข้างสูงนะทำให้เราทำงานได้ง่ายและสะดวกสบาย นะครับ ตัวก้าน เนี่ยก้านเปิดฝากระโปรงนะฮะเวลาเราดึงนะฮะ ดึงมันก็จะเปิดตรงนี้นะครับ ระบบฟิวส์หลักนะฮะ ระบบพวกรีเลย์ต่างๆนะครับ มาอยู่ที่ ตัว แบตเตอรี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบmaintenance free นะครับเขาให้มาตัวนี้อยู่ที่ 95D นะฮะ 31R MF นะฮะก็คือ maintenance free นะครับ มาที่ด้านหน้า นะฮะตัวกระบอกไฮดรอลิก ตัวใบมีดดันดินขนาดใหญ่ นะฮะ ก็มาสะดุดที่ตัว ท่อไอเสียนะฮะค่อนข้างทำมาสวยนะฮะไม่เกะกะ บางรุ่นก็จะมาโผล่แค่ประมาณนี้นะฮะ ทำให้ควันเนี่ย เกิดควันเขม่าบริเวณกาบหรือตัวรถนะฮะยันม่าเขาก็ โค้งเว้าลงมานะฮะ ให้มาไกลๆเลยนะฮะไม่ให้โดนตัวรถ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหม้อพักน้ำ ก็จะมีตะแกรงหน้าหม้อน้ำด้วยนะฮะตัวนี้ นะนี่ตะแกรงแผ่นเล็กๆเนี่ยดึงออกมาเป่าได้มาเคาะได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไดชาร์จ ตัวนี้ก็จะเป็น ไดสตาร์ทนะฮะ ปั๊มไฮดรอลิก นะครับผมแล้วก็ กองไฮดรอลิกนะฮะจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถ นะครับ นี่ มาดูเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ก็ผลิตจาก Made in Japan นะครับผมก็รับประกันเครื่องยนต์นะฮะนี่ค่ารับประกันถึง10 ปีหรือ 5,000 ชั่วโมงแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน นะครับ วนมาเรื่อยๆนะครับ อ๋อ มาดูยางล้อหน้านะครับยางล้อหน้า ยางล้อหน้านะครับ มาดูที่ขอบยางนะฮะแก้มยาง 18ขนาดกระทะล้อ ขออภัยครับแก้มยาง 8 ขนาดกระทะล้อ 18 นะฮะ แล้วก็จุดเด่นของเขาคือสามารถ ปรับระยะของล้อได้ถึง 4 ระยะนะฮะ ก็ ขยับรูได้นะฮะรูนี่ 1 2 แล้วก็กลับด้าน 3 4 นะครับผม มาดูตัวล้อหลังนะฮะก็จะเป็นของ โอตานินะครับ มาดูขนาดนะฮะ แก้มยาง 14.9 นะฮะกระทะล้อ 28 นะครับของโอตานิมาพร้อมกับ เวทหรือเหล็กถ่วงล้อนะฮะขนาด 40 กิโลกรัมสามารถมีรูนะฮะเนี่ยใส่เพิ่มได้อีก2ก้อนเป็น 3 ก้อนนะฮะข้างละ 120 กิโลกรัมนะฮะเพื่อเพิ่มแรงในการฉุดลาก อุปกรณ์ต่อพ่วงของเรานะฮะ เพิ่มแรงในการไถ ทำให้เราไถได้ลึกไถได้ดีนะฮะรถไม่เบี้ยวไม่เป๋ นะครับมากับอุปกรณ์ต่อพ่วงก็คือผานของ CMT นะครับ ผานของ CMT ก็จะมีข้อดีก็คือเขาก็จะติด อธิบายการทำงานต่างๆนะฮะ นี่นะฮะการปรับผานดินแห้งดินทรายดินเหนียวดินแข็งอะไรยังไง ฮะบอกหมดนะฮะ นี่มาดู ทางด้านนี้นะฮะ ทางด้านนี้เขาก็ บอกไว้หมดเลยนะฮะ อะไรตัวไหน เลขอะไรนะฮะ ขนาดเท่าไหร่นะฮะ รหัสต่างๆเราสามารถเอาไปซื้อซ่อมได้เลย นะฮะหรือว่าโทรบอกช่างบอกเซลล์ได้นะครับ ต่อมา มาดูที่อุปกรณ์ต่อพ่วง 3 จุดนะฮะ มากับก้ามปูต่อที่อุปกรณ์ต่อพ่วงนะฮะที่เราเห็นตรงนี้ก็คือกองดักน้ำนะฮะแล้วก็ในส่วนของยันม่าก็จะมีระบบของตัวปั๊มติ๊กสามารถดูดน้ำมันแล้วก็ไปยัง กองโซล่าได้นะฮะนี่คือถังน้ำมันขนาด 50 ลิตรนะฮะแล้วก็ตัวจุดเสริมอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆครับตัว PTO นะฮะสามารถเลือกได้ 2 ความเร็วอยู่ที่ 540 กับ 750 นะฮะ เลือกย่านของความเร็วนะฮะสามารถมีคันโยกในการเลือกย่านนะฮะนี่นะคันโยกตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้นะฮะนี่จะเอาเกียร์2หรือเกียร์1ก็ได้นะครับผม540 หรือ 750 นั่นเองนะฮะ ไฟ LED นะฮะเพิ่มความสว่างในการส่องหาอุปกรณ์นะฮะ แล้วก็ระบบไฟนะฮะหลังคาค่อนข้างสูงนะฮะเป็นหลังคาที่ป้องกัน นะฮะ ป้องกันเวลารถพลิกคว่ำนะฮะ รถพลิกคว่ำ จะไม่หงายท้องนะฮะจะตะแคงอยู่ทำให้คนขับไม่เป็นอันตราย นะฮะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปบนตัวรถกันนะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ทำให้เพิ่มความสว่างในการเดินทางหรือการทำงานนะฮะค่อนข้างสว่างมากๆเลยนะฮะ เทียบกับรถยนต์นี่ก็คือเทียบเท่ากันเลยหรือว่าสว่างกว่าอีกนะฮะผมลองขับตอนกลางคืนดูแล้วนะฮะ ถือว่าผ่านนะฮะ มาดูกระจกส่อง ด้านหลังนะทั้งสองข้างนะฮะทำให้เรา มีทัศนวิสัยนะฮะเวลารถวิ่งมาด้านหลังนะฮะเราก็จะรู้ได้ง่ายนะฮะ ขึ้นมานะฮะกับตัว ที่พักเท้านะบันไดขึ้นมาก็ ขึ้นแบบสะดวกสบายนะฮะแล้วก็บริเวณ ตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะฮะ สามารถทำให้เราได้วางอุปกรณ์หรือวางเท้าได้อย่างสะดวกสบายนะฮะไม่เกะกะ นะฮะเดี๋ยวลองขึ้นไปบนตัวรถกัน นะฮะ ข้างบนตัวรถนะฮะก็จะเป็นเบาะที่ค่อนข้างนุ่มนะฮะ สามารถปรับค่าความแข็งของสปริง ขึ้นอยู่กับคนอ้วนคนผอมได้นะฮะจะให้เด้งหรือไม่เด้งก็จะมีปุ่มตัวนี้สามารถปรับได้นะฮะ นี่ก็จะเป็นตัวฝาถังน้ำมันนี่ก็จะเป็นถังน้ำมันนะฮะ ก็จะมีกุญแจล็อกเปิดปิดนะฮะเพิ่มความปลอดภัย นะฮะในการทำงานนะนี่ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบนะฮะถังน้ำมันที่มีกุญแจเนี่ย ป้องกันการน้ำมันหายหรือว่าคนมาแกล้งนะ คนมาแกล้งเปิดฝาถังน้ำมันเราเอาอะไรใส่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่นะครับเปิดฝาถังน้ำมันออกมาแล้วนะฮะก็จะเป็น ถังน้ำมันที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะฮะ ดูนะมีซีลมีอะไรเรียบร้อยนะฮะถังน้ำมัน ไม่เกิดการกระเฉาะแน่นอนนะฮะที่จะมาเลอะเป็นคราบบริเวณนี้นะฮะ ออกแบบมาค่อนข้างดีนะฮะ เดี๋ยวปิดก่อนนะเดี๋ยวไปที่จุดอื่น นะครับ ปึ๊บนะหมุนง่ายๆนะใช้มือเดียวก็หมุนปิดล็อกไว้เนี่ยฮะ ดึงกุญแจออกนะฮะ ต่อมาดูที่ ระบบต่างๆการทำงานนะ มาอยู่ที่หน้าจอนะฮะ หน้าจอแบบ อนาล็อก กึ่งดิจิตอลนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ เข็มวัดรอบนะฮะ ที่เป็นระบบอนาล็อก นะฮะเดี๋ยวผมจะบิดสวิตช์กันดู สังเกตว่าจะได้ยินเสียงนะตึ๊ดๆๆๆนะฮะก็คือการทำงานของปั๊มติ๊กเนี่ยที่อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆชาว YouTube ของเรา วัดความร้อนแรงดันน้ำมันเครื่อง ไฟแบตเตอรี่ไฟส่องสว่างนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดไฟส่องสว่างนี่ฮะปุ่มไฟส่องสว่างนะฮะ ไฟส่องสว่างการทำงานนะฮะเปิดไฟ ก็จะติดแล้วฮะ ประมาณนี้นะครับผม ปิดไว้ นะฮะไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ ไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ปุ่มนี้นะฮะแต่ นะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็ ปิดกุญแจนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะฮะก็คือไฟฉุกเฉินตรงนี้ โอเค นะครับผม ต่อมานะฮะ มาอยู่ที่ ตัววัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะ บางรุ่นรถบางคันก็จะเป็นแบบเข็มไมล์นะฮะอันนี้เป็นแบบดิจิตอลแล้วก็ชั่วโมงการทำงานนะครับผมคันนี้ก็ใหม่ๆเลย23 ชั่วโมง นะครับผม ต่อมามาอยู่ที่คันควบคุมนะฮะ เกียร์ shuttle นะฮะตัวนี้นะฮะ การเดินหน้านะฮะ ว่างแล้วก็ถอยหลังนะครับคลัตช์นะฮะค่อนข้างนิ่มเลยนะฮะ รถบางรุ่นจะค่อนข้างคลัตช์ค่อนข้างแข็งนะฮะทำงานค่อนข้างเมื่อยนะอันนี้ก็คือ เหยียบสัมผัสดูแล้วนะฮะ สบายมากเลยนะฮะ ต่อมานะฮะมาอยู่ที่ตัว ล็อกเบรกนะฮะคือตัวเข้าเกียร์จอดนะฮะ นี่นะครับ เนี่ย เวลาเราเข้าเกียร์จอด ปึ้งขึ้นมานะฮะมันจะเป็นสัญลักษณ์เด้งขึ้น P นะฮะก็คือเกียร์จอด นะครับ หายไปแล้ว นะฮะก็คือตรงนี้นะครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะฮะตัวนี้ก็คือเบรกนะฮะ เบรกแล้วก็ส่วนตรงนี้คือคันเร่ง คันเร่งเท้านี่คันเร่งมือ นะครับผม คันเร่งมือนะครับ คันเร่งมือ ตัวนี้เป็นชุดเกียร์ low เกียร์ high นะฮะเกียร์เต่ากระต่ายที่เราชอบพูดกันนะเกียร์ช้า เกียร์เร็วนะฮะเข้าขั้น ค่อนข้างเข้าเกียร์ง่ายนะครับ เกียร์ว่าง ต่อไปตัวนี้จะเป็นการขับเคลื่อนนะฮะ ขับเคลื่อน4ล้อขับเคลื่อน2ล้อนะครับตัวนี้นะแล้วก็มีตัวเข็มขัดนะฮะเข็มขัดนิรภัย ค่อนข้างสะดวกสบายนะฮะ ปุ๊บ ใส่ง่ายนะครับเพื่อนๆ ต่อมาทางด้านขวานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกกันฟรีนะฮะล็อกกันฟรี อันนี้คันควบคุมผ่านหน้าผ่านหลัง ควบคุมใบมีดดันดินหน้านะฮะ ชุดเกียร์หลักแบบ synchromesh นะฮะ เปลี่ยนเกียร์ได้แบบไม่ต้องหยุดรถนะฮะแบบรถยนต์เลยนะฮะ ปุ๊บเหยียบคลัตช์ปุ๊บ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 เข้าไปเลย1 2 3 4ได้เลยนะฮะเวลาเราเดินทางนะฮะเกียร์ตัวเปลี่ยนทิศทางก็เหมือนกันนะฮะเปลี่ยนทิศทางก็ synchromesh เหมือนกัน เดินหน้าถอยหลังได้แบบไม่ต้องหยุดรถนะครับผม ปิดสวิตช์ไว้ก่อน ต่อมาเป็นชุด draft control นะฮะป้องกัน safety อุปกรณ์ของเราต่างๆแล้วก็ควบคุมการไถความลึกของความตื้นของดินได้นะฮะไม่ต้องมาคอยเลี้ยงผานไว้นะฮะเวลาเจอดินแข็งก็กดผานลงเจอดินอ่อนก็ต้องยกผานขึ้นนะฮะเพื่อให้มันไถได้เสมออันนี้ไม่ต้องนะฮะ เลือกระดับเลยว่าเราจะไถเท่าไหร่นะฮะก็ปรับไปนะฮะ1 2 3 4 5 6ปรับไปเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นชุด สวิตช์การทำงานของ PTO นะฮะ ง่ายๆนะฮะนี่ปุ๊บเปิด ปิดเปิดปิดนะฮะง่ายๆเหมือนเราบิดสวิตช์อะไรสักอย่างนะฮะง่ายง่ายมากนะฮะ ต่อมานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว บอกรอบการทำงานของ PTO นะฮะ540 อยู่ที่ 2,100 รอบ เราเร่งเครื่องนะฮะ 2,100 เราจะได้รอบ PTO อยู่ที่ 540 นะฮะ ประมาณนี้ที่เขาบอกมานะฮะในนี้ มาดูความเร็วของเกียร์นะฮะ เกียร์ low เกียร์ high ทำได้เท่าไหร่ low 1ทำได้ 2.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง low 2ทำได้เท่าไหร่นะฮะ low 4ทำได้ประมาณ 5ถึง10นะกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเป็น high ล่ะ high 4นะฮะทำได้อยู่ที่ 30 กว่าเลยนะฮะ31 32นะกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะข้อดีของยันม่าคือรอบจัดแล้วก็รถมีความเร็วนะฮะทำงานได้ไวนะฮะ ต่อมาอีกด้านหนึ่งก็คือชุดวางแก้วน้ำต่างๆนะฮะวางอุปกรณ์นะฮะค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะฮะตัววาง ตัวเครื่องมือต่างๆนะฮะไว้ข้างด้านหน้าก็ไม่เกะกะนะฮะค่อนข้างโล่งเลยนะฮะมานั่ง พวงมาลัยก็ สบายนะครับพวงมาลัยแบบ power นะครับแต่ผมจะแนะนำอีกหนึ่งจุดที่อยู่ใต้เบาะก็คือการควบคุมผาน ควบคุมการตกของผานนะฮะจะให้เร็วจะให้ช้าก็อยู่ตรงนี้ หรือว่าล็อกผานเวลาเดินทางนะฮะแล้วก็ตัวปรับเบาะนะฮะเดินหน้าถอยหลังนะฮะตัวนี้นะฮะตัวปรับเบาะ นะครับก็ประมาณนี้ค่อนข้างลงตัวกับตัวยันม่า YM357A นะฮะได้ Feel Special นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว Smart Assist นะฮะ โหลดแอปเข้าไปนะฮะ รู้หมดเลยว่ารถเราอยู่ไหนวิ่งไปไหนอะไรยังไงบอกเป็นกราฟไถได้กี่ไร่กี่ชั่วโมงกินน้ำมันเท่าไหร่นะฮะตรงนี้สุดๆเลยนะฮะใช้งานได้ฟรี 4 ปีนะฮะไม่ต้องเติมเงินไม่ต้องเติมซิมสำหรับปีที่ 5 ก็ เลือกเติมเอานะฮะก็ปรึกษาศูนย์หรือตัวแทนจำหน่ายได้ ที่สำคัญอย่างยิ่งรับประกัน 10 ปีนะฮะหรือ 5,000 ชั่วโมงนะฮะ วันนี้ช่อง TRACTOR LOVER Channel ก็ชมรมคนรักรถไถก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สนใจยังไงก็ราคาอยู่ที่ 780,000 บาท เฉพาะตัวรถนะฮะ ถ้าสนใจภายในช่องก็สามารถ แนะนำสอบถามเข้ามาได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีส่วนลดพิเศษให้นะครับสำหรับยันม่า นะครับ Dry Fill Special นะฮะหลังคาแบบ safety นะฮะดู ค่อนข้างลงตัวเลย ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ